สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดคุยของเรื่องของกฎหมายลูกพรบควบคุมและกำกับกิจการธุรกิจแพลตฟอร์มจะมีบังคับใช้ในวันที่ 21 สิงหานี้นะครับ ตามที่เพจสมาคมไรเดอร์ นะครับ ไทยได้แจ้งมานะครับ พี่บอยได้ไลฟ์สดแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ลองเข้าไปอ่านดู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพื่อคุ้มครองคนขับ driver ไรเดอร์และร้านค้าร้านอาหารที่เข้าร่วมในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็ถ้า driver ก็น่าจะเป็นคนขับอาจจะเป็นพวก Grab Car หรือไม่ อันนี้เดี๋ยวดู กฎหมายลูกตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ พยายามจะหาเวลามาดูเนาะช่วงนี้ก็ทำอยู่หลายๆอย่าง แต่ก็ ไม่ได้วิ่งไรเดอร์เลยนะครับ เปิดร้านกาแฟนะครับ ขายแซนด์วิชนะครับเสาร์อาทิตย์ขายข้าวไข่เจียว แล้วก็ขาย ออนไลน์พวกรับน้ำปลาร้ามาขาย รับถุงพลาสติกข้างบ้านมาขายในออนไลน์ใน TikTok ใน Shopee นะครับเรื่องกฎหมายลูกตัวนี้ จริงๆทางที่พี่บอยอะไรนี่คือทางบริษัทแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีความกังวล เพราะถ้ากฎหมายเนี่ยออกมาแล้วว่ามันก็จะมีการถูกบังคับใช้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ทางไรเดอร์เนี่ยสามารถนำเรื่องที่ดูแล้วเนี่ยไรเดอร์ไม่ได้ผิด นะครับ รวบรวมหลักฐานไปส่งยังกระทรวง DE เพื่อให้ทาง DE เนี่ยเรียกบริษัท นะครับ มาชี้แจง ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีไรเดอร์หรือ driver หรือร้านอาหารเนี่ยมาร้องเรียนนะครับ ใครมีปัญหาอะไรเรื่องโดนแบนหรืออะไรพวกนี้ที่ไม่เป็นธรรมเก็บ หลายๆครั้งเฮียถึงบอกว่าให้เก็บหลักฐานให้ได้เยอะที่สุด นะครับ หลักฐานก็คือหลักฐานที่หน้าแอปของเราเนี่ยแหละนะครับ คือลึกไปกว่านั้นมันก็จะหาแทบไม่ได้แหละ นะครับ ราคาค่าวิ่งของทุกแอปจะลดต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าถ้าบริษัทแอปพลิเคชันต่างๆ ต้องการปรับราคา บริษัทจะต้องแจ้งกระทรวงดิจิทัล ก่อนเพื่อขออนุมัติ ว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าอันนี้ นะครับ หลายปีที่ผ่านมาครับ ถูกกดขี่จากบริษัทแพลตฟอร์มต่างๆในเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ถูกไหมครับว่าสัญญาเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากๆมันเยอะกว่า เราทำงานประจำอีกอะซึ่งการทำงานประจำเนี่ยเราจะมีกฎหมายแรงงานหรือกระทรวงแรงงานเนี่ยคุ้มครองอีกขั้นตอนหนึ่งถูกไหมครับว่าถ้าเราไม่ได้เป็นธรรมเราสามารถ เอาความไม่เป็นธรรมของเราเนี่ยรวบรวมหลักฐานแล้วไป ยื่นยังกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานก็จะเรียกบริษัทไป ชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ คนขับถูกปิดระบบและอื่นๆอีกมากมายจะเริ่ม ได้รับความคุ้มครองนับแต่นี้เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาปีนี้นะครับที่ใกล้จะถึงนี้นะครับเฮียมากระจายข่าวกระจายเสียงอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยกด Subscribe ในทุกช่องทางของเฮียตี๋ที่ขึ้นแท็บตรงนี้ นะครับ ถ้า Facebook ชื่อมันยาวไปอนาคตเดี๋ยวจะทำการให้มันสั้นกว่านี้จะได้เป็นแพลตฟอร์มชื่อ ใกล้ๆกันเลย นะครับนี่คือสิ่งที่บริษัทแพลตฟอร์มต่างๆมีความกังวลในกฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาเพื่อกำกับดูแลและควบคุมให้อยู่ในระบบในกรอบของกฎหมายแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้มันไม่คือเป็นช่องโหว่ทั้งหมดเลยคือมันจะไม่มีการไปถูกบังคับว่าคุณต้องเก็บค่าธรรมเนียมเขาเท่านี้คุณต้องคิดค่าบริการลูกค้าเท่านี้คุณต้องจ่ายให้ไรเดอร์เท่านี้คุณต้องหักเปอร์เซ็นต์ เท่านี้คุณต้องเก็บ GP ไม่มากไปกว่านี้กับร้านค้ามันไม่มีอะไรมากำหนดเขากำหนดเองหมดเขาก็จะอ้างว่า ไปดึงมาจากเมืองนอกอย่างนั้นแหละไปอุตสาหกรรมจากต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้เขาทำกันเขาก็จะไปดึง พูดง่ายๆว่าถ้า สุภาษิตก็คือชักแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาอยู่ในนี้ซึ่งถามว่าถ้าเราไม่ได้ออกไป อยู่เมืองนอก ไปศึกษาในต่างประเทศเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยประเทศนั้นเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า แบบนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ใครเคยไปใครเคยไปศึกษาลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกัน นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มาต่อนะครับ ก็ทางสมาคมไรเดอร์เนี่ยเขาก็ได้ขอบคุณน้องๆไรเดอร์ทุกแอปนะครับที่ได้ออกมาเรียกร้องและสะท้อนปัญหาต่างๆในสังคมได้รับรู้จนเป็นที่มาของการออกพรบและกฎหมายลูกต่างๆนะครับออกมาได้สำเร็จเพื่อไว้กำกับดูแลบริษัทแพลตฟอร์มเหล่านี้ให้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและช่วยคุ้มครองคนขับร้านค้าและวินให้ได้รับการคุ้มครอง ในการประกอบอาชีพบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ นะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับที่ทำการ ขึ้นมานะครับเดี๋ยวถ้าวันที่ 21 เนี่ยเขาเผยแพร่บนเว็บไซต์นะครับแล้วมีประกาศอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางพี่บอยหรือทางสมาคมไรเดอร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะน่าจะวันที่ 11 เนี่ยเขา21 เนี่ย เขาน่าจะมีการ แจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเฮียเพจของเฮียเอง Food Delivery Story by Amy เฮียตี๋เนี่ยก็จะมีการแชร์ออกไปให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะได้เป็น กระบอกเสียงให้กับไรเดอร์ ทุกๆคนนะครับทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด นะครับ ส่วนตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าให้เราเก็บหลักฐานอะไรที่ไม่เป็นธรรมให้เก็บหลักฐานเอาไว้เพื่อเอาไปยื่น นะครับทาง DE เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องแพลตฟอร์มเนาะเรื่องเทคโนโลยีทั้งหลาย นะครับบนพวกดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้เรียกทางบริษัทเนี่ยมานะครับมีดีกว่าไม่มี นะครับถ้าไม่มีเลยณวันหนึ่ง ค่ารอบจะต่ำไปกว่านี้แล้วคุณก็จะ ไม่อยากวิ่งมันอีก ไม่อยากทำงานด้านนี้อีกซึ่งบางคนอาจจะ หลงรัก ชอบในอาชีพนี้ไปแล้ว เนาะไม่อยากถอยอยากจะสู้ต่อไปเรื่อยๆมันเป็นอาชีพใหม่ในอนาคต นะครับสำหรับหลายๆคนเฮียก็เชื่อว่าอย่างนั้น นะครับใครที่ ยังต้องไปต่อในอาชีพนี้ ก็พยายาม ติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ มีปัญหาอะไรให้เก็บหลักฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นการบันทึกหน้าจอมือถือนะครับการอัดวิดีโอคำพูดของเราเก็บเอาไว้นะครับเพื่อเป็นหลักฐานอย่างน้อยเนี่ย เอาไว้เป็นหลักฐานเมื่อมันมีกฎหมายตัวนี้ วันที่ 11 นี้มันประกาศขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถไปร้องเรียน นะครับเราต้องสู้กันต่อนะครับอย่าให้ ทางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยกดเรามากไปกว่านี้เลย จริงๆแล้วอ่ะเราแค่คนละครึ่งทางอ่ะนะถ้าตามสุภาษิตแล้วคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เนาะมันก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆเป็นคู่ขนานไปคุณกำไรได้ บริษัทอยู่ได้ไรเดอร์ก็อยู่ได้ร้านค้าก็อยู่ได้ครับ ลูกค้าก็อยู่ได้ครับถ้าคุณหวังแต่เอากำไรอย่างเดียวไรเดอร์ตายครับลูกค้าปกติอยู่แล้วเขาก็อยู่ได้แหละถ้าคุณทำแอปพลิเคชันราคาแพงขึ้นมาเขาก็ไม่สั่งแอปอื่นไรเดอร์ก็ตายตายจากแอปคุณทำไงก็ต้องไปแอปอื่น แอปเกิดใหม่ขึ้นมา ปีนี้มีแอปเกิดใหม่เยอะพอสมควร นะครับธุรกิจ Delivery ยังมีคนเข้ามาแข่งขันกันอยู่เรื่อยๆ นะครับใครมีคำถามอะไรพูดคุยกันได้ นะครับ โดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับวันนี้มา บอกกล่าว นะครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียง นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ